ในช่วงฤดูฝนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับทางสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้เตรียมความพร้อมในการรับมือต่อสถานการณ์น้ำท่วมและปัญหาภัยแล้งนะครับรวมไปถึงการลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในแถบลุ่มน้ำแม่กลองทั้งยังมีการแบ่งปันน้ำไปใช้ในการผลักดันน้ำเค็มช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำในแถบลุ่มแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำเจ้าพระยานะครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษครับ
ในปัจจุบันเหตุสาธารณภัยหลากหลายรูปแบบกำลังคุกคามโลกใบนี้ ภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมภัยแล้งหรือภัยพิบัติต่างๆท้าทายประชากรโลกที่ต้องหาวิธีรับมือและเตรียมการสำหรับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น เช่นเดียวกับประเทศไทยได้เตรียมแผนรับมือภัยพิบัติต่างๆทางน้ำท่วมและภัยแล้งที่มีแนวโน้มทวีความรุนแรงขึ้น สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม จึงมีบทบาทในการบริหารจัดการน้ำให้เกิดความมั่นคงลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหากเกิดเหตุสาธารณภัยในด้านต่างๆรวมทั้งดูแลความสมดุลของระบบนิเวศภาคการเกษตรรวมถึงการท่องเที่ยวลุ่มน้ำแม่กลอง
ภารกิจนะครับของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นะครับ ด้านด้านการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ ตามศักยภาพของพื้นที่นะครับได้แก่การดำเนินดำเนินโครงการ ชลประทาน ขนาดกลางโครงการชลประทานขนาดเล็กนะครับโครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้า โครงการ อันเนื่องจากพระราชดำริโครงการ ป้องกันตนเองชายแดนนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เป็นเป็นภารกิจในเรื่องทางด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ในส่วนของเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับ ก็ต้องดำเนินการในเรื่องของ การส่งน้ำการระบายน้ำนะครับให้ พื้นที่เกษตรกรรมนะครับและก็การใช้น้ำใน กิจกรรมต่างๆ
ส่วนการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งได้บริหารจัดการน้ำโดยคำนึงถึงน้ำต้นทุนจากสองเขื่อนใหญ่ในจังหวัดกาญจนบุรีได้แก่เขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่กำกับดูแลโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทั้งแม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแควน้อยไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำแม่กลองซึ่งนับว่าลุ่มน้ำแถบภาคตะวันตกนี้มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ
สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เนี่ยจะบริหารจัดการโดยมีเขื่อนแม่กลองนะครับซึ่งเป็นเขื่อนทดน้ำนะครับโดยทั้งสองเขื่อนนะครับเขื่อนศรีนครินทร์นะครับซึ่งอยู่ที่ แควใหญ่แม่น้ำแควใหญ่แล้วก็เขื่อน วชิราลงกรณ์นะครับอยู่ในส่วนของแม่น้ำแควน้อยนะครับก็จะ จะระบายน้ำนะครับมาตามแม่น้ำแควน้อยและแควใหญ่นะครับแล้วก็รวมมาเป็นแม่น้ำแม่กลอง ที่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ไหล ไหลตามลำน้ำแม่กลองนะครับมาสู่ที่ผ่านอำเภอท่าม่วงนะครับอำเภอท่ามะกานะครับ อำเภอบ้านโป่ง อำเภอโพธารามนะครับในส่วนของจังหวัดราชบุรีแล้วก็ไปที่ อำเภอของจังหวัดสมุทรสงครามอำเภอเมืองของจังหวัดสมุทรสงครามไปออกทะเลออกทะเลที่จังหวัดสมุทรสมุทรสงคราม เขื่อนแม่กลองนะครับทำหน้าที่ทดน้ำ ทดน้ำในตัวลำน้ำแม่กลองนะครับเข้าสู่ระบบชลประทานทั้งสองฝั่ง นะครับทั้งระบบชลประทานทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ครอบคลุมพื้นที่นะครับพื้นที่โครงการประมาณสามล้านสองแสนไร่
แม้ในพื้นที่โครงการจะมีความอุดมสมบูรณ์มากแต่ก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าในบางปียังประสบปัญหาภัยแล้งและขอความร่วมมือเกษตรกรงดทำนาปรังปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยในช่วงที่เกิดปัญหาความแห้งแล้งเนื่องจากน้ำต้นทุนมีปริมาณน้อย ซึ่งมีการบริหารจัดการน้ำโดยคำนึงถึงการใช้ในการอุปโภคบริโภคการรักษาระบบนิเวศการควบคุมคุณภาพน้ำและภาคเกษตรกรรมในช่วงฤดูแล้ง ส่วนในฤดูฝนได้มีการวางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อป้องกันปัญหาน้ำหลาก นอกจากนี้สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ยังมีภารกิจในการส่งน้ำและระบายน้ำเพื่อแบ่งปันน้ำไปยังแม่น้ำท่าจีนเพื่อผลักดันน้ำเค็ม รวมถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยาผ่านคลองจระเข้สามพัน
คลองจระเข้สามพันก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่จะนำน้ำเนี่ยไปช่วยผลักดันน้ำเค็มช่วยเหลือลุ่มน้ำท่าจีนซึ่งก็จะมีการปรับปรุงขยาย คลองนะครับตั้งแต่ต้นทาง ไปจนถึง ลงแม่น้ำสองพี่น้องลงแม่น้ำท่าจีนนะครับก็จะผันน้ำเพิ่มเติม แล้วก็พอไปลงแม่น้ำท่าจีนเนี่ย ก็จะใช้เครื่องมือประตูบางสามนะครับ ซึ่งเป็นของโครงการพญาบรรลือนะครับก็จะดักสูบน้ำในแม่น้ำท่าจีน ที่เราผันไปเพิ่มเนี่ยเข้าสู่คลองพญาบรรลือแล้วก็ วิ่งผ่านคลองพญาบรรลือนะครับไปลงแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านประตูเสียนาถสองนะครับคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้คลองจระเข้สามพันเนี่ย นอกจาก การ รับน้ำระบายน้ำ แล้วก็แบ่งปันน้ำแล้วเนี่ยประโยชน์ของคลองจระเข้สามพันเนี่ยก็ยัง เป็นการนำน้ำเนี่ยไปช่วยเหลือราษฎรเกษตรกรในเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตรนะครับน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ก็ทำให้ราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงของคลองจระเข้สามพันเนี่ย นะครับมีความเป็นอยู่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
และในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี มีกำหนดลงพื้นที่ณเขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนแม่กลอง และเตรียมพื้นที่ในการรับน้ำหลากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ ลดผลกระทบที่จะส่งผลต่อประชาชนหากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมภัยแล้งหรือสาธารณภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ที่ว่าพงพิสุทธิ์ถ่ายภาพ พิษณุสรยางสูง NBT Kanchanaburi รายงาน